ทุกคนในที่สุดก็ได้พบกันกับงานติวออนดีมานด์ งานติวที่ใหญ่ที่สุดในปี 2022 2 วันเต็มกับ 4 สนามสอบ ทุกโจทย์ออกแบบใหม่จากผู้เชี่ยวชาญ เจาะลึกจากข้อสอบจริง ครบทุกวิชา ครบทุกสนามสอบ 1 ตุลาคม 9 โมงถึงเที่ยง ติวสนามสอบโรงเรียนแข่งขัน มหิดล กำเนิดวิทย์จุฬาภรณ์บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น ติว PAT 1 2 ตุลาคม 9 โมงถึงเที่ยง ติว PAT 3 บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น ติว TGAT ติวพร้อมกันเสาร์อาทิตย์ 1 และ 2 ตุลาคมนี้ ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย ชั้น 6 สยามพารากอน มาทวนก่อนสอบไปด้วยกัน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ช็อปออนไลน์ออนดีมานด์